มีความรู้ไม่ต้องมีใครมาเลี้ยงดูคุ้มครองเพราะว่าสิ่งที่ใจปอง
แม้เป็นหญิงหากความมุ่งมั่นของประยง คือการใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมาช่วยพัฒนาบ้านเมือง เป็นตัวอย่างของหญิงสาวหัวก้าวหน้าในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ทรงตราพระราชบัญญัติประถมศึกษา และก่อตั้งมหาวิทยาลัยแห่งแรก ถ่ายทอดผ่านละครเพลงธีรราชาเดอะมิวสิคเคิล เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระมหาธีรราชเจ้า นำแสดงโดยนักร้องนักแสดงชั้นนำทั้งหนูนาหนึ่งธิดาและอามกรกัน ซึ่งต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์สมัยรัชกาลที่ 6 เพื่อให้เข้าถึงบทบาท
สมัยก่อนผู้หญิงก็จะอยู่กับเหย้าเฝ้ากระเรือนทำขนมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมันเปลี่ยนยุคสมัยผู้หญิงก็จะแบบเราก็จะเฮ้ยออกไปข้างนอกบ้านเป็นนักเขียนบ้างแสดงความคิดเห็นบ้างสามารถแสดงทัศนคติได้ทัดเทียมผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าจริงๆผู้หญิงก็สามารถทำได้นะ
เป็นยุคที่ต้องเรียกได้ว่าเปิดกว้างสำหรับสื่อมวลชนที่สุดยุคหนึ่งเลย เพราะว่าสื่อมวลชนมีสิทธิ์ในการเขียนรวมถึงประชาชน ซึ่งหลวงชัยที่อาร์มได้รับบทเนี่ยก็เป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งแต่สามารถเขียนวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของพระเจ้าอยู่หัวได้เป็นเรื่องที่ท่านแบบมีการเปิดพระราชหฤทัยกว้างมากๆครับ
บทเพลงลูกกรุงคุ้นหูอย่างความรัก ที่ครูสง่าอารัมพีอัญเชิญพระราชนิพนธ์แปลในรัชกาลที่ 6 เรื่องเวนิสวานิชมาใส่ทำนองใหม่ แสดงถึงพระอัจฉริยภาพด้านงานประพันธ์ รวมไปถึงการละคร โดยทรงริเริ่มละครพูดแบบตะวันตก รวมถึงอนุรักษ์โขนและละครรำ เพื่อสอดแทรกแนวคิดความรักชาติ จนได้รับยกย่องว่าเป็นกษัตริย์นักปราชญ์
เราจึงเลือกเรื่องนี้มาเพื่อให้เห็นว่าตัวละครเนี่ยได้จะจัดแสดงละครเรื่องเวนิสวานิชในงานเอ็กซ์โป ซึ่งละครเรื่องนี้ในความเป็นจริงแล้วพระองค์ท่านเตรียมจะจัดแสดง แต่ สวรรคตก่อนนะคะและในที่สุดก็ละครก็ไม่ได้จัดแสดงในรัชสมัยของพระองค์ท่าน จริงๆ พระองค์ท่าน casting ทำอะไรไปหมดเลยนะคะก็จึงเอาเรื่องนี้มาด้วยนะคะแล้วก็จะทำให้คนเนี่ยคุ้นหูนะคะเวลาพูดถึง ละครของ รัชกาลที่ 6 นะคะ
รวมถึงเนื้อหาที่มีความท้าทาย
การแสดงธีรราชาเดอะมิวสิคเคิลเปิดให้ชมแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่วันที่ 18-22 พฤษภาคมนี้ ที่โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ